ผมผ่านการย้ายร้านในสยามมา สิบ กว่ารอบ หนึ่งวันในการทำตรงนี้นอนไปแทบจะฝันถึงรองเท้าสินค้าที่เราทำมาทุกรอบก็หมดทุกรอบ ปีที่แล้วเราจบตัวเลขไปอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้าน ช่วงแรกมันก็ล้มลุกคลุกคลานจากเงินทุน ห้าแสน บาท สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ยร้านแรกนะครับขนาด เก้า ตารางเมตร เปิดมาจากเป็นร้านรองเท้า ซึ่งขายแค่แบรนด์แบรนด์เดียวอยู่นะครับ เงินไม่ใช่ตัวแรกในการทำให้ประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าการทำร้านรองเท้าเราต้องไปซื้อรองเท้ามาจากแบรนด์ใหญ่ๆ ซึ่งการที่เขาจะขายรุ่น limited ให้เราเนี่ยเขาไม่ได้ดูตัวเงินไม่ได้ดูยอดขายเป็นหลัก เขาดูโปรไฟล์ดูความน่าเชื่อถือ แล้วก็ดูความสามารถของเราว่าเราจะทำได้ไหมตอนนั้นเนี่ยผมทำงานประจำอยู่ แล้วก็เลิกงานมาก็มาถ่ายรูปรองเท้า เขียนรีวิวรองเท้า ตอบลูกค้า แพ็คของเราสู้เพราะว่าเราชอบเราเราชอบสะสมมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเราได้ทำอะไรรู้สึก enjoy เราเชื่อว่าเราจะต้องเป็นร้านที่ได้รับการยอมรับจากลูกค้าเองแล้วก็จากแบรนด์อะไรเงี้ยครับจากการหาสินค้าพิเศษมาขายของที่มันไม่เคยมีในเมืองไทยมาก่อน ผ่านการสร้างแบรนด์ ผ่านการพิสูจน์ตัวเองกับแบรนด์ จนกระทั่งเขายอมรับให้เอาของ limited มาขายที่ร้าน คือจากการที่เราขายแค่แบรนด์ Converse แบรนด์เดียว แล้วเราแปลงตัวเองไปเป็น multi brand จนกระทั่งไป สอง แบรนด์ใหญ่ระดับโลกก็คือ Nike และ Adidas ก็เลยทำให้เราขยายสาขาได้เพิ่มมากขึ้นด้วย แล้วก็เราได้รุ่น Limited ที่ไม่เคยได้รับการอนุมัติให้มาขายในประเทศไทยมาก่อน เพราะเมืองไทยยังไม่เคยมีร้านที่ถึงเลเวล ก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการรองเท้าของไทย อย่าง Adidas เองเนี่ยเขาจะมีระดับสูงที่สุดเนี่ยที่เขาเรียกว่า Consortium Network Carnival เนี่ยใช้เวลาโหร่วม หกเจ็ด ปีครับเขาวัดจาก branding จะต้องเป็นร้านที่เขามองว่ามันอยู่ในระดับเดียวกับร้านต่างประเทศ ปรัชญาในการทำงานของ Carnival branding คืออันดับหนึ่ง ไม่ว่าเราจะโพสต์ Facebook หนึ่งโพสต์หรือสื่อสารอะไรออกไปให้ลูกค้าเนี่ย branding มาก่อน การสร้างแบรนด์ตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มาออกดอกออกผลในณปัจจุบันว่าสินค้าที่เราทำออกมาก็ได้รับความนิยมของขายหมด เพราะเขาเชื่อในแบรนด์เรา การแข่งขันก็มีครับ แต่อย่างที่บอกเนี่ยว่า Carnival เน้นขายสินค้าที่ที่อื่นไม่มีขาย ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เราเองด้วย การทำ collaboration ด้วย หรือว่า sneaker ที่มัน exclusive ด้วยเนี่ย คือหลายคนก็พูดว่าร้านนู้นร้านนี้จากต่างประเทศมาเปิด โห เดี๋ยว Carnival ต้องกระทบแน่เลยอะไรมันก็ผ่านการพิสูจน์มา ห้าถึงหก ปีแล้วว่าไม่ได้กระทบร้านเราครับ เราก็ขายดีขึ้นด้วยซ้ำ หลายคนก็คือตามมาตั้งแต่เรามีห้อง เก้า ตารางเมตร ห้องเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆ แบรนด์มันก็เหมือนคนคนหนึ่งเนาะ Carnival ก็อาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่ชอบในแฟชั่น คนคนหนึ่งที่โตมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ ไม่ว่าเราจะหยิบจับเอาอะไรมาทำเนี่ย มันมีเรื่องราวที่เราโตมากับมัน เช่นเรา collab กับบาร์บีคิวพลาซ่า เค เอฟ ซี หรือแม้กระทั่งแบบสบู่ Imperial อย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบคนเห็นแล้วนึกว่าเออ นี่มันก็คือสิ่งที่แบบเขาก็โตมาเหมือนกันนะ มันเหมือนกับว่าเราก็เป็นตัวแทนของเขาในการที่แบบเอาอะไรมานำเสนอใหม่ๆ เขารู้สึกว่ามันโดนใจมัน touch เขาอะไรเงี้ยผมมองแบบนั้นนะอะไรเงี้ยครับ เค เอฟ ซี เนี่ยคือจุดเปลี่ยนสำคัญของ Carnival เหมือนกันที่ทำให้หลังจากนั้นน่ะมันเป็นการเปิดโลกเลย ประวัติศาสตร์ให้กับเราก็คือการ collab กับ Adidas รองเท้า เพราะว่าในประวัติศาสตร์ Adidas ไม่เคย collab กับใครในประเทศไทยมาก่อนในการทำรองเท้า ปีที่แล้วเรา collab กับสบู่ Imperial เป็นแบรนด์จากอังกฤษที่มีร้อยกว่าปีแล้วครับ แล้วเราก็โตมากับมันที่มันมีสติกเกอร์แปะอยู่ตรงกลางอ่ะ เปลี่ยนเป็นสติกเกอร์ Carnival อยู่ แต่มันก็ไม่ง่ายเพราะว่าเขาไม่เคยเปลี่ยน เขายอมให้ผมเปลี่ยนแค่ packaging ข้างนอก มันก็ไม่ว้าว อันนี้มันคือจุดที่เราพยายามคุยกับแบรนด์ที่เราไปทำด้วยทุกครั้งว่ามันต้องไปถึงเลเวลนี้ให้ได้นะ เราเพิ่งเปิดตัว collab กับ Lucky Flame มันก็เป็นแบรนด์เตาแก๊สเนาะ เราก็เลยคิดว่าลูกค้าเราอาจจะไม่ได้ใช้ทุกคน เราก็เลยไปทำเตาปิ้งย่างหมูกระทะ ซึ่งเรามองว่ามันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ลูกค้าแบบเราอะไรเงี้ย ปัจจุบันเราเห็นออฟฟิศคนทำงานไม่ต้องใส่สูทผูกไทแล้ว ใส่รองเท้า sneaker ใส่กางเกงยีนก็ไปทำงานได้ เพราะว่าโลกมันเปลี่ยน พอโลกมันเปลี่ยนตลาดมันใหญ่ขึ้น ความนิยมมันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยฐานลูกค้าเราก็เพิ่มมากขึ้น ปีที่แล้วเราจบตัวเลขไปอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้าน เป็นปีที่ขายดีที่สุดตั้งแต่เราเปิดบริษัทมา อย่างล่าสุดเราขายคอลเลกชัน Carnival collab กับ Guns N' Roses ทุกสาขารวมกันก็ประมาณ สามพัน กว่าคน โอ้โห ทางห้างก็บอกจัดการไม่ไหว มีทุกรอบครับ คือทุกครั้งผมจะเอาทุกปัญหานั้นน่ะมาแก้ในครั้งต่อไปทันที สมมุติว่าตรงนี้มีปัญหาเรื่องพื้นที่ ครั้งต่อไปผมเปลี่ยนพื้นที่ทันที การทำแบรนด์แบบเรา มันไม่มีจุดหมายปลายทางที่สุดหรอก เราอยากทำอะไรที่เรายังไม่เคยทำ ขยายฐานลูกค้า วันหนึ่งเราอาจจะอยากไปเปิดร้านที่ต่างประเทศ อันนั้นอาจจะเป็น step ต่อไปของเราในอนาคตเนี่ยอยากบอกว่ามันคุ้มค่ามากกับเวลา เวลาที่เราใช้กับมันต่อหนึ่งวันในการทำตรงนี้ แทบจะแบบฝันเลยอะวันนี้เรามองย้อนกลับไปเรารู้สึกว่าเออความพยายามของเรามันคุ้มค่ามากอะไรเงี้ยครับ